สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวปืนครับ
ปืนยังไงครับ
นี่ครับ ปืนแบบนี้ครับ ปืนแบบสั้นนะครับ ปืนแบบเล็ก
ยิงได้กี่เมตรครับ
ยิงได้10 เมตรครับ
อ๋อเขาบอกว่าไกล10 เมตร 10 meter shoot up to 10 meters ยิงได้ไกลถึง10 เมตรนะครับ
ไกลมากๆเลยครับ
ปืนรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับ
เขาเรียกว่ารุ่น Hot Shot
Hot Shot โอ้ยิงร้อนเลยนะครับ Hot Shot คราวนี้เขาบอกว่ากี่ขวบถึงเล่นได้นะครับ
6 ขวบครับ
ไหนตรงไหนเขาบอกครับ
ในตรงนี้ครับ
6 ขวบขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ด้านหลังเขียนว่าไงครับด้านหลังครับ
ด้านหลัง เขียนว่าแบบนี้ครับนี่ อันนี้เป็นยี่ห้อปืนครับ
แล้วก็บอกตอนแรกทำไงครับวิธียิงทำไงครับเขาบอกครับตอนแรกครั้งที่หนึ่งครับ
เขาบอกว่าครั้งที่หนึ่งอันดับแรก ชักก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะอันนั้นครับ โอ้ยชักไม่ได้ครับ
ทำไมไม่ได้ครับ
มันแข็งครับ
เขาแถมลูกปืนกี่ลูกครับ
3 ลูกครับ
ลองอีกรอบครับดึงตรงไหนนะครับบอกผู้ชมหน่อยครับตรงไหนครับ
ดึงตรงนี้ครับ
โอ้ยทำไมดึงไม่ได้ครับมีหน้าเขาบอกว่า6 ขวบขึ้นไปนะครับ
ใช่ครับ
แล้วทำยังไงดีครับ
ก็ต้องให้พ่อชักให้นะ
พ่อช่วยหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คราวนี้เกตตี้ดูนะครับ
เดี๋ยวผมจะถ่ายเองนะครับ
ดึงอย่างนี้นะครับ จับไว้แน่นๆนะครับ ได้แล้วนะครับ
โอเคครับ
ทีนี้ใส่ลูกแล้วนะครับใส่ลูกนะครับ ลูกใส่ตรงนี้นะครับ
ก็ถ่ายนะครับ
โอ้สองครับลูกที่สองครับ
ไกลมากมากเลย
ดึงได้ไหมครับ แก๊กยังครับ
ได้แล้วครับ
อ๋อคราวนี้ดึงได้แล้วครับ ดูว่าจะไกลไหมครับดูนะครับ โอ้ ต่อไปลูกที่สามครับลูกที่สาม
ต้องใช้เวลากดค้างไปเรื่อยนะครับถึงจะออก ผมชาร์จก่อนครับ
อ๋อต้องดึงก่อนให้มันดังแก๊กก่อนนะครับ
ได้แล้ว ครับ
อย่าเพิ่งใส่ลูกก่อนนะครับเพราะมันจะยากนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมยิงเลยนะครับ
โอ้คราวนี้ตามแปลลูกครับยิงอีกรอบหนึ่งนะครับให้ผู้ชมดูนะครับ
เดี๋ยวผมมาลูกใกล้สุดก่อน
บอกผู้ชมหน่อยครับว่ารูข้างบนนี้ใช้ทำอะไรครับ
เอาไว้เก็บกระสุนครับบางทีแต่มันจะแน่นเกินนะครับต้องเก็บแค่นี้ครับ
ไหนทำยังไงครับทำยังไง ครับ เอายิงรอบครับใส่เลยครับตรงนี้ครับไม่ต้องขึ้นข้างบนก็ได้ครับ ออกขึ้นข้างบนอีกรอบเหรอครับ
จะได้ไกลครับ แล้วผมชาร์จก่อนนะครับ นี่ครับได้แล้ว
โอ้แก๊กแล้วครับ
ลูกใส่
ดูว่า 3ลูกนี้ใครจะชนะนะครับยิงตรงๆเลยนะครับ
ลูกที่หนึ่ง
ว้ายใกล้มากเลยครับต่อไปลูกที่2ครับแก๊กก่อนแก๊กแก๊กเลยครับ โอ้แก๊กแล้วครับ ตอนแรกดึงไม่ได้นะครับคราวนี้ดึงได้แล้วครับ ใส่แน่นๆเลยครับ ไปเลยครับ อุ้ย ต่อไปลูกที่3ครับ อ๋อหรือว่าเราใส่ไม่แน่นเมื่อกี้ครับ
มันอาจจะไม่แน่นนะครับต้องใส่แน่นๆเลยครับ
โอ้ใครชนะครับ
ลูกที่สองครับส่วนอันดับสาม อันดับสองลูกที่สามส่วน นี่ครับ
โอเคนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โชว์ผู้ชมอีกรอบนึงนะครับ
ยิงอีกรอบครับ
โอเคนะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยครับ
โอเคครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับลูกสุดท้ายครับลุยเลยครับ อู้ไกลมากครับแถมแถมแถมอีกลูกนะครับ แก๊กแก๊กทันไหมครับ แถมแถมนะครับ โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ